ตาอ้วนแม่ถามหา โอ้โห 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 คุณแม่ให้คะแนน ให้คะแนน 2,000 คะแนน โอ้โห ขอบพระคุณค่ะ คุณแม่พาออน ช่องไม่ปลิว แต่ว่าไม่กล้าเอาช่องมาเสี่ยง ไม่กล้าเอาช่องมาเสี่ยง
คุณแม่อย่าลืมทาโร่เด้อ
คุณแม่สุนี วันนี้วันเกิดคุณแม่ ตาอ้วน จุ๊บแปะ แม่จ๋า คุณแม่พาออน ช่องไม่ได้ปลิว แต่ว่าเวลามาส่งข้างนอกเอาแอปฟ้ามาดีกว่า เพราะว่ากลัวมันปลิว <laughs> เดี๋ยวนี้เปิดอะไรไม่ได้เลย มันระงับเลยเร็วมาก
คุณแม่สุนีอย่าลืมทาโร่ครับ
โอ้โห
ครับ Happy Birthday ครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่สุนี เมตตาบุญชูนะคะ เมตตาติงลี่นะคะ แล้วก็นะคะ ตาอ้วนนะคะ 2,000 คะแนน ไหนตาอ้วน ขอบคุณคุณแม่สุนีนะคะ เมตตามอบคะแนนให้ตาอ้วนด้วยนะคะ 2,000 คะแนน เดี๋ยวไปเอาที่บ้านเด้อ ไปเอาที่บ้าน เดินเข้าไปข้างหลังเลย กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อ้าว อวยพรให้คุณแม่หน่อย วันนี้วันเกิดคุณแม่สุนี
ขอให้คุณแม่ให้ร่ำให้รวยแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนครับ
สาธุบุญนะคะ คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่สุนีนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้คะแนน 2,000 คะแนนของตาอ้วนนะคะ ไปรับที่ร้านเด้อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ตาอ้วนหมานๆ เมื่อวานก็ของคุณแม่
ดีนะเจ๊
ณยาภา
ผมได้หายใจหน่อยหนึ่ง งั้นเก็บไม่เสร็จง่ายหรอก
อ๋อ ตาอ้วนหมาน
มาปั๊บมันไม่สนใจผมแล้ว
ใช่ไหม <laughs> ตาอ้วนต้องคอยหลบ หนูวะ หนูวะ ไม้อันนี้ยาวมากเลย โยนหญ้าให้เยอะๆ หน่อยทาโร่ เอาไปเอาหญ้ามาอีก ติงลี่เหรอ เข้าไปไม่ได้ ติงลี่
เข้าไปช่องนี้ได้อยู่
รถหายแซงอยู่บ่บึ้ง
แม่มันต้องที่บึ้งบ่ซี่บ่
ไอ้ตี้ เขากั้นข้างนั้น มันเข้าไม่ได้
ปรับช่วงนั้น
อย่าไปหาติงลี่นะคะ ไปเอาคะแนนที่บ้าน เงินเดี๋ยวตรงนี้ไม่ถึง 2,000 นะแม่ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่สุนี
โอ้ย มีแต่คุณแม่นะเนี่ย ผมเกิดมาผมไม่เคยได้หรอก
เนาะ
เพิ่งได้นี่แหละจริงๆ ตั้งแต่เกิดมาเลย
ไม่มีใครให้นอกจากคุณแม่ใจบุญของเราเนาะ
เลี้ยงช้างตั้งแต่อายุ 15 ปีแล้ว
โอ้โห เลี้ยงช้างแต่อายุ 15 ปี
เรียนอยู่ ป.5
ไม่ได้เรียนเลย จบ ป.5 มาเลี้ยงช้าง
ป.6
จบ ป.6 มาเลี้ยงช้าง
ผมมาอยู่บ้านตากลางเลยที่มาเลี้ยงช้างอยู่นี่
ทำไงจะไปหาติงลี่ได้เหรอ เอารถเข็นผลไม้ไปให้ติงลี่กินหน่อยวะ
นี่รถ ไอ้รถเข็นก็ไปอยู่นี่
รถเข็นนี่เอาว่างเถอะ เอ๊ะ เตอะสมหนักแกปงแตงโมอยู่ตรงนั้นสี่ถุง เดี๋ยวพาไปหาติงลี่นะคะ เดินเอา
เดินไปทางนี้สิ
เออ
นี่เนี่ย ไอ้นี่เนี่ยมันชอบไล่เข้าไป ไอ้ช่วงแคบอย่างนี้ <laughs> เป็นไรแล้ว ไอ้เลือกแค่ไอ้แค่เก็บง่ายอยู่นี่
มองไป มองมาย้ายติงลี่แล้วจู ขนหญ้ากับอันนั้นแตงโมออกมาหน่อย จะพาไปหานะคะ ติงลี่กัน เป็นยังไงบุญชู งาแหลมแหลม เอาติงลี่ตบมือรอแล้ว ติงลี่ตบมือรอแล้ว ตบมือเปาะแปะ ติงลี่บอกมาหาผมหน่อยครับ ผมหิว ติงลี่บอกว่ามาหาผมหน่อยครับ เอ๊ะ นะคะ แม่กำลังขนมา <coughs> เออ เจอแมงอะไรไม่รู้ เอ้ย <coughs> เอ้ย แม่ ใครถามหา ใช่ค่ะคุณแม่ บ้านนี้โชคดีนะคะ คุณแม่เมตตาทุกวัน แล้วก็คุณแม่หลายๆ ท่าน ไม่มีวันไหนที่ไม่ได้กินนะแม่ ได้กินทุกวัน ตาอ้วนกำลังใส่รถเข็น เราไปหาติงลี่กัน <coughs> เอ้ย แม่ ตาอ้วนถึงบอกไม่เคยได้แบบนี้เลย ตั้งแต่มีคุณแม่มา ติงมืดอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหม รถคว่ำเด้อ ไม่ใช่แม่จาม เพราะเมื่อกี้มันมีแมงเข้ามา แมงมันบินเข้า ก็เลยจาม
มันไม่ใช่หรอก ทั้งช้างกับช้างคนก็เหมือนกันเลย ช้างกำลังอ้วนช่วงแม่เขาเลี้ยงอยู่แหละ
ใช่
มันไม่อ้วนขนาดนี้หรอก
เนาะ จ้ะ นี่นะคะ เสบียงติงลี่เนี่ย ช้างควาญก็ดูแลดี